FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าทุกท่านทุกคนนะครับ ผมต้องขอบคุณ FC ทุกท่านที่ take subscribe นะครับ take view take share แล้วก็รีวิวทุกคลิปวิดีโอที่ผมจัดทำขึ้นมา ผมขอบคุณ FC ทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องและเหรียญสำคัญทุกรายการนะครับ ผมบอก FC เสมอว่าผมจะนำเอาพระเครื่องและเหรียญสำคัญที่มีคุณค่าและมีมูลค่ามารีวิวให้ FC ชมอยู่เป็นประจำนะครับ ทุกวันนะครับ และขอบคุณ FC ทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับเบรกที่ 2 ของค่ำคืนนี้ผมให้ FC ชมพระเครื่องสำคัญ และเป็นที่นิยมมากๆอีกหนึ่งรายการของจังหวัดนครราชสีมานะครับ นั่นคือพระผงหลวงพ่อปุ๊กวัดประโดกอำเภอเมืองนครราชสีมานะครับ ซึ่งท่านมีชื่อเสียงในเรื่องของการทำน้ำพระพุทธมนต์และก็ด้านอื่นๆ โดยได้รับความศรัทธานะครับจากนะครับคนในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา และก็ทุกพื้นที่นะครับ ซึ่งมีลักษณะพิมพ์ทรงเป็นพระผงนะครับสี่เหลี่ยม และก็ประทับองค์หลวงพ่อปุ๊กครึ่งองค์ภายในซุ้มโค้งนี้นะครับ เป็นพระผงที่มีลักษณะสีเหลืองคล้ายๆ ออกสีเปลือกไข่นะครับ ด้านหลังนั้นประทับนะครับอักขระยันต์7อักขระยันต์ภายในวงกลมนี้นะครับ และจะด้วยข้อความวัดประโดกนะครับ เป็นพระสำคัญและนิยมมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ